Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา นี่ครับคุณผู้ชมครับ แว่นตาครับ แว่นตาส่วนมากแล้วจะมีแบบสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวนะครับ นั่นแล้วแต่คนใส่นะครับ หรือว่าสายตาของคนนะครับ เวลาเราใส่แว่นตาเนี่ยครับไปนานๆนะครับ แว่นตาแบบนี้ครับ ไปนานๆนะครับ เหงื่อมันก็จะจับพวกเลนนะครับ เลนแว่นตาเวลาทำความสะอาด มันก็ทำความสะอาดยากนะครับ หรืออีกอย่างก็ทำให้แว่นตาของเราหรือว่าเลนของเราเนี่ยขุ่นมัวได้นะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนเลยครับเพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำความสะอาด ทำความสะอาดแว่นตาแบบง่ายๆนะครับ และไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ ของใช้ในครัวเรือนหรือว่าในบ้านเรือนของเราเนี่ยครับ ก็สามารถทำความสะอาดเลนส์แว่นตาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดแว่นตานะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เรานำน้ำมาก่อนครับ น้ำสะอาดนะครับ ใส่ในภาชนะนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่แว่นตาลงไปครับ เราล้างแบบนี้ครับ แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วคราบมันก็ค่อยๆหลุดออกไปนะครับ ให้เราใส่น้ำยาครับ น้ำยาล้างจานก็ได้นะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วให้เราใช้มือถูครับ ถูเบาๆนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้ด้วยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราแช่น้ำเหมือนเดิมครับ แบบนี้เลยครับ แล้วให้เราหาทิชชู่หรือว่าผ้านะครับ มาทำความสะอาดครับ เช็ดครับ เช็ดให้แห้งก่อนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แว่นตาของเราก็จะกลับมา ใหม่แล้วครับ ตอนนี้ครับเริ่มเงาแล้วครับ ไม่ขุ่นมัวเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราหา ยาสีฟันครับ แบบนี้เลยครับ ใส่ลงไปด้านในนะครับ เราบีบยาสีฟันลงไปเลยครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใช้มือครับ ถูครับ ถูยาสีฟันให้ทั่วเลนนะครับ เลนแว่นตาเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ให้เราทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณห้านาทีครับ ให้ยาสีฟันซึมเข้าไปครับ ตรงขอบตรงซอกนะครับ หรือว่าเลนแว่นตานะครับ เพื่อให้สิ่งสกปรกหลุดออกไปนะครับ เสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนน้ำครับ เปลี่ยนน้ำแล้วก็แช่ไว้ครับ แช่ไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราหาเนี่ยครับ ไม้พันหูหรือว่าสำลีแบบนี้ครับ ถูครับ ถูเบาๆนะครับ ถูให้ทั่วเลนของเราเลยครับ ทำแบบนี้เลยครับ ยาสีฟันจะไปกำจัดคราบสิ่งสกปรกฝังลึกอยู่ข้างในนะครับ มันจะมีสารฟลูออไรด์อยู่นะครับ ขนาดฟันของเรามันยังกำจัดได้หมดนะครับ แล้วเลนแว่นตาแบบนี้ครับ มันก็กำจัดได้นะครับ คราบฝังลึกที่อยู่ข้างในเลนนะครับ สามารถกำจัดได้หมดนะครับ คุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เรา พลิกกลับอีกด้านนะครับ ด้านนี้ครับ แล้วก็ถูเลยครับ ถูเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วให้เราล้างครับ ทำแบบเดียวกันก็คือแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้นะครับ พักไว้ก่อนครับ แล้วเรานำผ้า หรือทิชชู่มาเช็ดครับ เราเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่นะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเช็ดให้เราใช้นิ้วโป้งนะครับ กดครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยครับ กดอย่างนี้ครับ ถูอย่างนี้ เสร็จแล้วตามด้วยผ้าครับคุณผู้ชมครับ ผ้าเช็ดแว่นตาของเรานะครับ ที่เขาแถมมาให้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ แว่นตาของเราครับ กลับมาใสปิ้งเหมือนเดิมเลยครับ ตอนแรกๆจะขุ่นจะมัว นี่ครับ ตอนนี้ไม่ขุ่นไม่มัวแล้วครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการทำความสะอาดแว่นตาครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ สูตรนี้ครับ หรือว่าเคล็ดลับดีๆที่พ่อเพลินแนะนำในวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแว่นตาแบบนี้ครับ แว่นตากันแดด หรือว่าแว่นตาสายตาสั้นสายตายาวแบบนี้ครับ นี่ครับ เราก็สามารถทำความสะอาดได้โดยวิธีเดียวกันนี่แหละครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ ในการกำจัดคราบสิ่งสกปรกฝังลึกใน เลนส์แว่นตาหรือแว่นตาของเราในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ